ดอลลาร์สหรัฐยังคงทรงตัว นักลงทุนติดตามนอนฟาร์มคืนนี้
เทรดเดอร์อย่างเรา เวลาเป็นเงินเป็นทองและเงินก็เป็นของเรา ไม่ว่าตอนไหนหรือเมื่อไหร่ ถอนเงินได้ทันทีไม่มีค่าคอมมิชชั่นแค่ที่นี่เท่านั้น Exness Born to Trade.
ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นนะครับก็ยังเคลื่อนไหวทรงตัว โดยดัชนีดอลลาร์หรือว่า
อา
ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดจุดสาม นะครับหลังอ่อนตัวเมื่อวันพุธนะครับโดยนักลงทุนเนี่ยกำลังรอตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า Non Farm
อืม
นะครับวันนี้เพื่อจับตาทิศทางนโยบายเฟดขณะที่ข้อมูลแรงงานล่าสุดเนี่ยสะท้อนภาพที่ไม่ค่อยดีนักนะครับซึ่งการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี นั้นเพิ่มขึ้นเพียง
อืม
ห้าหมื่นสี่พัน กว่าตำแหน่งนะครับแล้วก็ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ยังมีสัญญาณบวกนะครับเมื่อผลิตภาพแรงงานไตรมาสที่สองถูกปรับเพิ่มขึ้นนะครับแปลว่าแรงงานนั้นทำงานได้คุ้มค่าจ้างมากขึ้น
อืม
ขณะที่ต้นทุนแรงงานต่อหน่วยเนี่ยลดลงกดดันเงินเฟ้อน้อยลงนั่นเอง
นะฮะส่วนภาคด้าน
ครับ
สาม สอง หนึ่ง ส่วนภาค อ่า ด้านบริการนะครับยังคงแข็งแรงอยู่นะครับ
อืม
ดัชนี ไอ เอส เอ็ม Service นะครับ พี เอ็ม ไอ เนี่ยมีการขยับขึ้นเหนือ อ่า ที่คาดการณ์เอาไว้นะครับ
ครับ
บ่งชี้ว่าความต้องการยังคงมีอยู่นะครับ แม้ว่าการจ้างงานเนี่ยจะเริ่มชะลอตัวลง เจ้าหน้าที่เฟดหลายๆคนนะครับเริ่มส่งสัญญาณนะครับให้ระมัดระวังต่อการ อ่า ลดดอกเบี้ยนะครับ
อืม
โดยคุณจอห์นวิลเลียมนะครับชี้ว่ายังคงต้องรักษาสมดุลนะครับระหว่างเงินเฟ้อแล้วก็การจ้างงานไว้อยู่นะครับ ส่วนคุณสตีเฟนนะครับมิลินเนี่ยที่ทรัมป์เนี่ยเสนอชื่อเข้าร่วมเฟดนะครับ ก็ยังย้ำว่าเฟดนั้นไม่ควรหลงทาง อ่า ตัวภารกิจหลักของเขานะครับ ดังนั้นเนี่ย อ่า นักลงทุนเนี่ยน่าจะไปจับตาดู เอ็น เอฟ พี มากกว่าเนาะหรือว่า
ครับ
Non Farm ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้นั่นเอง
ใช่ ครับหากตัวเลขออกมาอ่อนแอเนี่ยเฟดก็อาจจะถูกกดดันให้ลดดอกเบี้ยแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าออกมาดีกว่าที่คาดไว้ก็จะช่วยหนุนค่าเงินดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นนะครับส่วนค่าเงินปอนด์อังกฤษนะครับก็เคลื่อนไหวทรงตัวเช่นเดียวกันเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับโดยคู่เงินอย่าง
ถูกต้องครับ
จี ยู อยู่แถวๆประมาณ หนึ่งจุดสามสี่สอง นะครับหลังดีดจากจุดต่ำสุดของเดือนก่อนหน้า
อืม
นะครับแต่การฟื้นตัวเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงนะครับเนื่องจากนักลงทุนยังไม่มั่นใจในแนวโน้มเศรษฐกิจและก็การคลังของอังกฤษนั่นเอง
ครับผม
นะครับโดยบอนด์ยิลด์อังกฤษนั้นพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองห้าสี่หนึ่ง นะครับได้อ่อนตัวลงเล็กน้อยโดยพันธบัตร สามสิบ ปีก็ลดลงสู่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อายุ สิบ ปีเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แม้จะลดลงนะครับแต่ก็ยังถือว่าสูงเป็นประวัติการณ์อยู่นะครับโดยสะท้อนความกังวลนะครับเรื่องต้นทุนการกู้ยืมในฐานะการคลังของรัฐบาลคุณแอนดรู
อืม ครับผม
เบลลี่นะครับผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษนะครับชี้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแรงขายพันธบัตรทั่วโลก
อืม
แต่ก็ยอมรับว่ายังมีความไม่แน่นอนต่อทิศทางนโยบายการเงิน
ไปดูกันต่อที่เงินยูโรนะครับสำหรับค่าเงินยูโรเนี่ยก็มีการอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับโดยคู่เงินอย่าง
ครับผม ครับ
อี ยู เนี่ยก็มีการซื้อขายกันระดับที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสี่
อืม
นะครับ ซึ่งหลังจากมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนาะ จากการอ่อนตัวนี้นะครับมาจากแรงกดดันทั้ง อ่า สองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์สหรัฐเองก็ตามเนี่ยที่กลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็และยอดค้าปลีกยูโรโซนเนี่ยที่กลับมาอ่อนแอลงนะครับยอดค้าปลีกในเดือนกรกฎาคมนะครับลดลง
อืม ครับ อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับรายเดือนนั่นเองนะครับแย่กว่าที่คาดการไว้ลดลงเพียง ศูนย์ จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พลิกกลับมาจากที่เคยเพิ่มขึ้นในเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเทียบกับเป็น อ่า เป็นรายปีนั่นเอง และพลิกกลับมานะครับจากที่เคยเพิ่มขึ้นในเดือนก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเทียบกัน อ่า รายปีนั่นเองนะครับ ยอด อ่า ยอดขายโต สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ก็ยังต่ำกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับ แล้วก็ลดลงจากเดิมด้วยนะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยสะท้อนถึงอุปสงค์นะครับในตัวครัวเรือนของยูโรโซนนะครับที่มีการอ่อนตัวลงนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังคงสูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ครับที่ อี ซี บี นั้นตั้งเอาไว้เล็กน้อยนะครับ ทำให้เศรษฐกิจในยูโรโซนเนี่ยยังอยู่ในช่วงภาวะที่เปราะบางอยู่
ใช่ครับ แล้วก็ดอลลาร์เองเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องรอตัวเลขต่างๆ อย่างเช่น Non-Farm วันนี้
อืม นะครับผม
นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปในช่วงที่ยังทอมอธิบายนะก็คือตอนเนี้ยมันยังทรงๆอยู่ทั้งสอ่งทั้งสองสกุลเงินเลยไม่ว่าจะเป็นยูโรหรือว่า
ใช นะครับ นะครับ
ดอลลาร์
หรือว่าจะเป็นสกุลเงินอื่นๆเนี่ยก็ยังคงทรงตัวอยู่นะครับ
นะ ใช่ ครับผมไปต่อกันที่สกุลเงินเยนนะครับก็มีการเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับโดยคู่เงินอย่าง ยู เจ เนี่ยก็ยังไม่หลุดจากภาวะซบเซาตลอดเดือนเลยสิงหาคมนะครับสาเหตุหลักก็มาจากความไม่แน่นอนทางการเมืองของญี่ปุ่นเองนะครับหลังพรรค
อืม
แอล ดี พี ทำผลงานย่ำแย่นะครับในการเลือกตั้งแล้วก็เลขาธิการพรรคเนี่ยลาออกด้วยเพิ่มแรงคาดการณ์ว่าจะเปลี่ยนผู้นำในอนาคตนี้
อืม นะครับ
นะครับแม้มีแรงกดดันทางการเมืองนะครับแต่ผู้ว่าการ บี โอ เจ หรือว่าคุณอุเอดะเนี่ยยังย้ำแนวทางเดิมนะครับว่าพร้อมพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยนะครับหากเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยสอดคล้องเป้าหมายนะครับและการประชุมนโยบายวันที่ สิบเก้า กันยายนจะเป็นจุดจับตาดูนะครับก่อนตัดสินใจจริงในเดือนตุลาคม
อืม
นะ
ส่วนนักวิเคราะห์นะครับเขาก็มองว่าในคู่เงินอย่าง ยู เจ เนี่ยก็จะเคลื่อนไหวจำกัดอยู่นะครับไปก่อนนะ
อืม
ก็อยู่ในกรอบแคบเนาะซึ่ง
ครับ
อ่า เราก็ใช้ยังใช้แผนเดิมกันอยู่
ใช่
ซึ่งถ้าหากว่า บี โอ เจ นั้นมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยจริงนะครับในปลายปีนี้เนี่ยก็เงินเยนเนี่ยก็มีกะ
ครับ
มีโอกาสที่จะแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ในสกุลเงินอย่าง U อ่า ในคู่เงินอย่าง ยู เจ เนี่ยก็มีการอาจจะมีการร่วงลงมาแถวๆที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ได้นะครับ
ครับผมและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมด
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข่าวในตารางกันบ้างว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
ครับผม
นะครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ห้า
ใช่
นะครับ
นะครับผม อ่ะ
ก็
ก็อย่างที่เราบอกไปเนาะ
อืม
วันนี้ก็จะมีตัวดอลลาร์แคนาดามาด้วยนะครับสำหรับตัวอัตราการจ้างงานแล้วก็อัตราการว่างงานนั่นเองนะครับ
ครับ อืม
ไปดูกัน ไปดูกันที่อัตราการจ้างงานกันก่อนนะครับ สำหรับตัว Employment Change นะครับ
ครับผม
มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับจากติดลบสี่หมื่น
อืม
นะครับ
อืม
อ่า กลับมาที่แดนบวกก็คือ สี่พันเก้าร้อย ตำแหน่งนะฮะ
ครับ
อ่า แล้วก็อัตราการว่างงานนะครับ อืม ก็ยังสูงขึ้นตามลำดับนะ
อืม
อ่า ยัง ยังไม่ลดลงนะครับ
แต่ก็ไม่เยอะมาก
สำหรับตัวดอลลาร์แคนาดาอืม ใช่นะครับ
นะครับ
แต่ว่าไปแตะที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
นะครับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะ สำหรับตัวดอลลาร์แคนาดานะครับ สำหรับสหรัฐเองนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ วันนี้ Non Farm เนาะ อ่า นอกภาคการเกษตรนะครับ แล้วก็มี Average Hourly Earning หรือว่ารายได้ต่อชั่วโมงนั่นเอง
ครับ
นะครับ อ่า ตัวรายได้ต่อชั่วโมงเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะคงอยู่ที่เดิมนะครับที่
อืม
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Non Farm เนี่ย อ่า มีการ มีการคาดการณ์ว่าจะปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ จาก เจ็ดหมื่นสามพัน เป็นเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
นะฮะ
แต่ก็ต้องมารอดูเนาะว่าตัวเลขจริงอะจะออกมาเป็นแบบไหนถ้าตัวถ้าหากว่าตัวเลขจริงออกมาเยอะกว่าเนี้ยมีสิทธิ์ที่วันนี้จะแบบ
ใช่ ถูกต้อง เออ วิ่ง
วิ่ง วิ่งแรงเลย
วิ่ง วิ่งมั่วเลยนะครับ
ใช่ <chuckles>
วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ อา แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อัตราการว่างงานของสหรัฐนั่นเองนะครับ
อืม
อ่า มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะ จาก สี่จุดสอง เป็น สี่จุดสาม นะครับ ก็ถ้าออกมา อืม ต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้สัก สอง ตัวเนี่ย ผมคิดว่าดอลลาร์ อ่า สหรัฐเนี่ยอาจจะโดนกดดันหนักก็ได้
ครับผม
นะครับผม
ก็อย่างที่อธิบายไปในช่วงแรกว่า เออ มันมีค่าเฉลี่ยที่บอกว่าคนเราเนี่ยทำงาน หมาย หมายถึงเราทำงานคนเดียวเนี่ย มีประสิทธิภาพมากมากกว่า
อานะครับ มากขึ้น
เออ นั่นแหละอันนี้ก็สอดคล้องไปกับตลาดงานของสหรัฐด้วย
ใช่นะครับ ถูกต้องนะครับก็เราก็จะได้เห็นนะครับ
นะครับณ ตอนนี้
สมมุติว่า อ่า ที่พี่เอ็มพูดไปก็คือตัว
อืม
ไอ้ตัวรายได้ต่อชั่วโมงเนี่ยมันทรงตัวอยู่ก็แสดงว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร จ้างคน หนึ่ง คนไปแล้วเนี่ย มันทำงานมีประสิทธิภาพมาก
อืม
มากขึ้นนะครับหรือว่าทรงตัวเนี่ย
อืม
ก็อาจจะนักลงทุนก็อาจจะมองว่า เออ เฮ้ย มันก็ไม่ได้แย่นี่หว่าสำหรับตัว ตัวตลาดแรงงานใช่ไหม
ครับ
อ่า ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์กราฟกันบ้างนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถวางแผนการเทรดยังไงได้บ้างนะครับ
ครับ เริ่มต้นกันด้วยคู่เงินอย่าง อี ยู
ใช่นะครับ
นะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปยังทรงๆอยู่
ถูกต้องนะครับ
เนาะ
ก็เป็น
ก็
Sideway
อืม
กรอบกว้างๆนะครับ
ใช่
แนวต้านเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ
ครับ
แล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า
ครับ
นะครับ มันก็ยังเป็นกรอบกว้างๆอยู่เนาะ
อืม ก็ตัวชี้ชะตาเนี่ยก็อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้
ไม่ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
นะครับเนาะไม่แน่ไม่นอน
ก็ต้องรอดู
ต้องมารอดูตัวเลขกันดูอีกทีเราก็ยังใช้แผนเดิมอยู่
ถูกต้องนะครับ ใช่นะ
นะครับ ก็คืออยู่ในโซน หนึ่งจุดหนึ่งหกเก้า นะครับโซนเซลล์นะครับถึง
ใช่ อา
หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง
ถูกต้องนะครับ
นะครับส่วนด้านล่างเนี่ย โซนบาย หนึ่งจุดหนึ่งห้าห้า
อืม
ถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้าเก้า
ครับผม
นะครับ
นะครับ แล้วก็ ที พี กันกึ่งกลางไปก่อนแล้วกันนะครับว่า เออ หรือว่าถ้าใครจะมองว่า เออ วันนี้เนี่ยมันข่าวแรง อาจจะมีการเบรกทางใดทางหนึ่งเนี่ย ก็รอให้เขาเบรกไปก่อนก็ได้นะ
อืม
แล้วก็ค่อยมาวางแผนกันใหม่นะครับ
ครับผม
มาดูกันต่อที่คู่เงินอย่าง จี ยู ของเรานะครับก็
อืม
อ่า กลับเข้าไปเข้าโซนแล้ว แต่ว่า อืม ราคาเนี่ยยังไม่ลงมาตาม ที พี ของเราเนาะ
ใช่ นะครับ ตอนนี้เนี่ย ต้องรอดูว่าตรงนี้จะต้านไว้อยู่ไหม
ใช่นะครับ
นะครับ ซึ่งถ้าต้านไว้ไม่อยู่เนี่ย อาจจะต้องมาพิจารณากันดูอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องนะ
นะครับแต่เราก็ยังใช้แผนเดิม
อืมนะครับ
นะครับก็คือโซนนี้เนาะ ที่ หนึ่งจุดสามสี่สี่ นะครับ ถึง หนึ่งจุดสามสี่เจ็ด นะครับ ก็จะ sell limit ลงมานะครับ แล้วก็ ที พี อ่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามเก้า
อืม นะครับผม
นะครับเอส แอล อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่เก้า
ถูกต้อง
ครับ
นะครับผม ส่วน ที พี ที่สองเนี่ยก็โลเก่าแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดสามสามห้า
ครับ
นะครับ ประมาณนี้ ไปดูกันต่อที่ ยู เจ นะครับ อ่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับแล้วก็จาก
อืม
อ่า ข่าวที่ ที่เราได้พูดกันไปในช่วงต้นเนาะ
ครับ
ก็ อ่า ณ ปัจจุบันเนี่ย คู่เงินอย่าง ยู เจ เนี่ยก็ยังคงเป็น ไซด์เวย์ อยู่ แต่ว่าเหมือนมีการยกโลขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
มีการเทส
อืม
อ่า แนวต้านเนี่ยหลายรอบมากแล้ว ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะรอข่าว Non-Farm แล้วก็อาจจะเบรกไปเลยก็ได้เหมือนกัน
อืม แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะลงมา
ไม่แน่เหมือนกัน
ที พี ก่อน
ก็ได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าราคาเนี่ยน่าจะผันผวน แต่ถ้าราคาวิ่งอยู่แถวๆเนี้ย
ถูกต้อง
เนี่ยแล้วก็ไม่ลงมาสักทีเนี่ย
อืม ก็
ต้อง ต้องมารอดู
อาจอาจ อาจจะพิจารณาลอง ลองแบบ <tsk> เฮ้ย ถ้างั้นเรารอดูก่อนไหม หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ
อืม ถ้าสมมุติเขาเบรกลงมาไม่ได้เนี่ย
อา เออ ใช่นะครับ
นั่น
มีสิทธิ์เหมือนกันนะเออ
น่ากลัวอยู่
น่ากลัวแบบ ถ้าลงมาไม่ได้ปุ๊บ มีโอกาสดีดขึ้นไปเลยก็มีเหมือนกัน เพราะว่าคู่เงินอย่าง
อืม
ยู เจ ก็ถ้าใครที่เทรดคู่นี้เป็นประจำเนี่ย ก็จะ อ่า เขาเรียกอะไร เข้าใจในความผันผวนของคู่เงินนี้เนี่ยมากเป็นพิเศษนะครับ
ครับ ส่วนมากเนี่ย ถ้าเขาวิ่งไปทางใดทางหนึ่งเนี่ย เขาจะวิ่งไปนานอยู่
ใช่ เขาจะวิ่งไปเลยนะครับเขาจะเลือกทางไปแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขา Sideway เนี่ย มันก็จะนานอย่างงี้อยู่พอสมควรเนาะ เพราะว่าแผน
<chuckles>
แผนอันเนี้ยเราก็น่าจะครบอาทิตย์หนึ่งแล้วไหม ตั้งแต่วันอังคารได้แล้วนะครับ
ใช่ ครับผม ทีนี้ไปต่อที่ ยู แคด กันบ้าง
อืมนะครับ
นะครับสำหรับ ยู แคด เนี่ย โอ้โฮ อันนี้
อืม อันนี้ปริ่ม ๆ เหมือนกันนะ มีแอบเสียว ๆ ว่า เออ ว่าเกือบไปขึ้น
อา
เอส แอล นะครับ
<chuckles> แต่ก็ไม่แน่นะครับอันนี้
ไม่แน่เหมือนกัน
ตอนนี้เนี่ย ราคาเนี่ยเหมือนจะเบรกไปก็จริงนะ
ใช่
แต่ก็มีการปรับตัวลงมานะครับ
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าลงไปต่อเนี่ย อาจจะมีสิทธิ์นะครับ
อืม
มาถึง ที พี ก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องมารอติดตามดู รอลุ้นกันด้วยกันแล้วกัน
ครับผม
นะครับ ก็ยังใช้แผนเดิม
อา นะครับ
เนาะ สำหรับ
คู่กันอย่าง ยู แคด เนาะ
ยู แคด แต่ถ้าต้องบอกอีกแง่หนึ่ง ถ้าสมมุติราคาเนี่ยกลับขึ้นไปอีกรอบนึงเนี่ย
อา
ให้พิจารณาปิดออเดอร์ก็ได้
ใช่นะครับ
นะครับ
เพราะเนื่องจากแรงซื้อเนี่ยน่าจะแข็งแรงมากกว่า อ่า เหมือนกับว่ามีมากกว่าแรงขายแล้ว
อืม
นะครับ
นี้เหมือน fall break นะ
อืม เป็นไปได้นะ แต่ว่าเขาก็ยก Low ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถ้ายังไม่หลุดแถว ๆ หนึ่งจุดสามหก อ่า หนึ่งจุดสามเจ็ด ประมาณเนี้ย คิดว่าราคาเนี่ยอาจจะไต่ขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
มาดูกันต่อที่ยูฟรังนะครับผม สำหรับยูฟรังเนี่ยก็มีการกลับขึ้นไปทดสอบข้างบน
อืม
เล็กน้อยนะ ไม่รู้ว่ามีใครได้ออเดอร์ไปหรือเปล่านะครับ
ครับ ก็ถ้าใครได้ไปก็
รอลุ้นอย่างเดียว
รอลุ้นที พี แล้วกัน
ใช่
นะครับ
นะครับ
สำหรับยูฟังเนี่ยก็ยังใช้แผนเดิม
อืม นะครับผม
เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มีไม้เนี่ยก็รอไปก่อนก็ได้
ครับผม
นะครับ สำหรับที่ใครที่มีไม้แล้วได้ตรงจุดนี้ไปก็รอลุ้น ที พี แล้วกัน
ใช่นะครับ
นะครับซึ่งแผนสำหรับตอนเนี้ยถ้าใครยังไม่มีไม้เนี่ยมัน มันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เพราะว่ามันเลยไปแหละ
ใช่นะครับ ย อืม ถูกต้องนะครับถือว่าอาจจะอย่าเพิ่งไปรีบเข้าแล้วกันนะครับ
นะครับ
รอ รอให้เขานิ่งกันก่อนแล้วกันนะครับ
อืม แล้วผมไปกดเลย
อืม นะครับ
<chuckles> โอเค ไปต่อที่
อะ
เอ ยู
ครับผม เอ ยู ก็กลับลงมาเข้าโซนนะ รอลุ้นแค่ว่าจะกลับขึ้นไปใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
อืม โอ้โห อันนี้เข้าโซนก็จริงอะ
แต่ว่ามัน
อีก อีกนิดก็ ที พี ให้หน่อยก็ไม่ได้
ใช่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาทำเหมือนเป็น Double Top แล้วนะ เพราะว่ามีการปรับตัวลดลงมาแล้ว แต่ว่าแนวรับไอ้ตรงโซนของเราที่ให้ไว้เนี่ย ก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะ
อืม
อา
อันนี้เนี่ยก็รอลุ้นกันได้
ใช่นะครับ
นะครับคืนนี้ เพราะว่ามันไม่แน่ไม่นอนเหมือน
ถูกต้อง
อาจจะนู่น ที พี แปด อะ
โอ้โฮ นู่นน่ะ กลับขึ้นไป ศูนย์จุดหกหก นู่นเลยนะครับมีสิทธิ์นะ
<chuckles> เพราะตอนเนี้ย หลาย ๆ คู่ต้องบอกว่าเป็น Sideway หมดอะ
ใช่ นะครับ รอลุ้น คือถ้าเก็บสั้นได้ก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะก็เก็บสะสมไปก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
อย่าเพิ่งไป
ใช่
ไป ไปหวังว่า เออ เฮ้ย <tsk> วันนี้เนี่ยมันน่าจะวิ่งแรงนะครับ หรือว่าอะไร พ ทำนองนี้เนี่ย ก่อนข่าวออกเนี่ยมีสิทธิ์เหมือนกันนะที่นักลงทุนเนี่ยจะเข้ามาทำให้ตลาดผันผวนอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าใครที่รู้ว่าพอร์ตของตัวเองเนี่ยไม่ ไม่ได้หนามากพอนะครับ
อืม
ก็ลองพิจารณากันดู เอ็ม เอ็ม นะ
ครับ ไปต่อที่ เอ็น ยูโอ้
ครับผม
เอ็น ยู เนี่ยโดน เอส แอล นะ
อ่า เอ็น อ่าก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ รับไว้ไม่อยู่
ครับผม
ตอนแรกเรานึกว่า เฮ้ย เบรกไปแล้วหรือเปล่า
เขาน่าจะไปต่อ อะไรเงี้ย
เออ แต่ตอนนี้อย่างที่บอกไป ยังผันผวน แล้วก็ Sideway อยู่
ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นแนวรับตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปด เนาะ ศูนย์จุดห้าแปดสี่ อะไรทำนองเนี้ย มันก็กลายเป็นว่ายังพอรับไหวอยู่นะครับ แต่ราคาเนี่ยยังคงยังไม่เลือกทางที่ชัดเจนแล้วกัน อ่ะ ถ้าเรามองแบบนี้ก็จะเป็นการ sideway เหมือนกันได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าเราตีเป็นเส้น trend line เนี่ย ก็จะมองว่า เออ เฮ้ย มันเริ่มทำสามเหลี่ยมหรือเปล่า
จริงมันก็ Sideway ค่อนข้างกว้าง
ใช่นะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นสามเหลี่ยม
ก็ได้ ก็มองได้เหมือนกันนะฮะ
เล็กๆนะครับ ก็ยังใช้เนี่ย Sideway อยู่นะครับรอแผนที่ชัดเจนดีกว่า
อืม ครับผม
สำหรับคู่เงินนี้เนาะ
ใช่ นะฮะ
ครับ
แล้วก็นี่ก็คือข่าวทั้งหมดในวันนี้นะครับ แล้วก็แผนการเทรดด้วยนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันดูแล้วกันนะครับ
อืม
ในส่วนที่เราวางเอาไว้เนี่ย หรือว่าเราวางแผนเอาไว้เนี่ย ให้ทุกคนได้ดูเนี่ย เป็นการคาดการณ์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของข้อมูลที่เราได้มีนะครับ หรือว่าได้รับมานั่นเองนะครับในวันนี้เนี่ย
ครับ
อ่า น่าจะมีการวิ่งผันผวนอยู่พอสมควรนะครับ ก็ฉะนั้นก็ระมัดระวังกันไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากเทรดตามพวกเราเนี่ยก็ไปติดตามกันได้ในไลฟ์สดแล้วกันนะครับก็จะมีโค้ชมาคอยช่วยเหลืออยากถามนู่นถามนี่ก็สามารถถามได้ละกันนะครับ
ครับผม อืม ครับ
สำหรับคลิปวิดีโอ Forex นะครับ เราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด